นี่ พร้อม เอาละครับสวมเสื้อก่อนด่านแรก มาฮะไปฮะโอ้โห โอ้โห หอบเลยหอบหิ้วส่งไม้ผลัดต่อไปผลัดต่อไปดูน้ำมะนาวให้หมดแก้วดูน้ำมะนาวให้หมดแก้ว เร็วฮะโอ้โหเครื่องแรงมากเครื่องแรงมากให้ไวฮะให้ไวให้ไว มาแล้วครับโอ้โหไวมากทีมของพิงค์ทันเดอร์ทำได้เร็วกว่านะครับตอนนี้ครบครบอยู่นะฮะริวจินมีกระอักกระอ่วนนะฮะแต่หมดแล้วครับไปต่อครับหมดแล้วไปต่อ ส่งไม้ผลัดไปวิ่งต่อครับแข่งกันต่อลูกโป่งให้แตกต่อลูกโป่งให้แตกครับ เอาละครับทอมมี่ทำได้ดีมากเร็วมากครับห้ามใช้มือบีบแตกนะครับใช้ปากเป่าให้แตกเท่านั้นไปฮะไปฮะบีบพ่นไปอีกไปอีกทอมมี่ไปอีกอีกนิดเดียวหมดแรงแล้วไปโอ้ยโอ้ยยังอยู่ น้องพอสยังอยู่ ยังอยู่ครับแต่ต้องกินไข่ต้มให้หมดภายในสองฟองอย่างรวดเร็ว เอาละฮะ แตกแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับน้อง น้องเต้ยมา กินเดี๋ยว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 ปอกเปลือกหน่อยลูกปอกเปลือกหน่อยเออโอ้ยกินทั้งลูก นะฮะทีมงานเรายังสาใจดีมีซีอิ๊วมาให้นะฮะมีจิ๊กโฉวมาให้เอาไว้กินด้วย เอาละครับเอาละครับเรามีน้ำเอาไว้ช่วยกระทุ้ง เอาละครับ เขากินไปแล้วหนึ่งฟอง เขากินไปแล้วหนึ่งฟองเร็วเร็วเร็ว เอาละครับรวดเร็วมาก โอ้ยโอ้ยปอกปอกเปลือกไข่ไม่เป็น
เติร์ดปอกไข่ไม่เป็นแต่มีคนปอกให้ไม่เป็น
โอ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ของตัวเองก็ต้องปอก มา มา เฮ้ยคุณปอกอย่าเอาเนื้อออกหมดนะเอาปอกแค่เปลือกออกอย่างเดียวนะ นี่ปอกไม่เหลือเนื้อเหลือแต่ไข่แดงนี่ปอกยังไงเหลือแต่ไข่แดงแล้ว นะฮะเอาแล้วไปแล้วครับเฮ้ยเคี้ยวให้หมดก่อนเคี้ยวให้หมดก่อนเคี้ยวจนกว่าแล้วอ้าปากให้ดูว่าหมดแล้ว เคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดก่อน ไปเลยครับไปต่อ มาเลยครับน้องนิวกับน้องน้ำปิงไม่ฮูลาฮูปถ้าหล่นเริ่มใหม่ถ้าหล่นเริ่มใหม่ ถ้าหล่นเริ่มใหม่ โอ้ยโอ้โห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 กินแล้ว และและใส่เองห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
แน่นอนไม่ใช้มือ
ห้ามใช้มือ ห้ามใช้มือใส่ของตัวเองเอาอันนี้ยากอันนี้ยาก
อันนี้ยากจริง
อันนี้ยาก ต้องใส่ให้เรียบร้อยด้วยนะ ต้องใส่แบบให้เรียบร้อยด้วยใส่ลุยๆไม่ได้นะฮะ เฮ้ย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 ติวเตอร์ติวเตอร์ ต้องใส่ทั้งสองข้างนะต้องใส่ทั้งสองข้าง ห้ามใช้มือ ไม่ไม่ไม่รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้ ติวเตอร์นิดเดียวติวเตอร์นิดเดียวช่วยเพื่อนไป ไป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 และและ โอ้โห
ต้องบอกว่าสูสีมาก เสี้ยววินาที
เสี้ยววินาทีแต่ทำได้ครับขอแสดงความยินดีกับทีมซันนี่บู
แต่ว่าตอนนี้ แต้มของทั้งสองทีม
เท่ากับว่าแต้มตอนนี้เสมอกัน
สามต่อสามแล้ว
สามต่อสามแต่นิดนึงนะขอขอนิดนึงขอสัมภาษณ์เล็กน้อยฮะน้องเติ้ลฮะคุณรู้สึกยังไงบ้างที่คุณจะต้องมาคอยแกะไข่ให้กับทีมตรงข้าม
คือคือถ้าคุณไม่แกะไข่อาจจะชนะ
ผมรู้สึกลำบากใจมาก
ครับ
คือ คือทางขวาก็กดดัน ทางซ้ายก็กดดัน ผมทำได้แค่ต้องปอกเท่านั้นฮะ ขอขอโทษได้ไหมล่ะซันนี่บูเอ้ยไม่ใช่สิอะไรนะ
เราพิงดันเดอร์พิงดันเดอร์
ขอโทษครับ อ้าวเขาเขาปอกไข่ให้คุณคุณมีอะไรจะบอกเขาไหมฮะ
ฮะ
เขาปอกไข่ให้คุณคุณจะมีอะไรจะบอกเขาไหมฮะ
เอ้าก็ผมบอกไม่เป็นน่ะ พี่เติ้ลก็ต้องช่วยถูกแล้ว
พวกพี่ก็ยืนอยู่ต้องเยอะแยะไม่ให้พวกพี่บอกอ่ะ
เออ
เติ้ลอยู่ไกลสุด เราเราถ่วงเวลาไงเป็นแผนเป็นแผน
ให้เขาช้าลง เอาเท่ากับว่าคุณถือว่าแผนคุณสำเร็จนะสำเร็จนะครับเพราะว่าทีมซันนี่บูได้ไปหนึ่งคะแนน
เอาล่ะ บอกเลยว่าสูสีมากๆสามต่อสามแล้วแล้วเราเหลือเกมอีกแค่สองเกม
ใช่
พิงทันเดอร์มีไส้ศึกเยอะอยู่นะ
เขาหักหลังนะนี่เขาหักหลังทีมคุณนะเนี่ย นี่เขาหักหลังทีมคุณนะเนี่ย
น้องเราใส่กางเกงแทบตายเห็นปะ
เออ
มีไส้ศึกในทีมเราครับ ไม่เป็นไรผมเข้าใจได้
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าผมเอาคืนให้
เออ
เกมหน้าไงเราต้องชนะไปด้วยกัน
ผมด้วย
เดี๋ยวไม่สูสี
เอาล่ะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวไม่สูสีใช่ไหมคุณแม็ก คุณสิ่งกิจกรรมต่อไปนี่คุณอยู่ในทีมไหมเนี่ย คุณเล่นด้วยเหรอเอาละอย่างนี้สนุกแล้ว กิจกรรมต่อไปครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะฮะให้ ทีมนักพากย์ของเราได้ดูแลต่อนะฮะเพราะว่านักกีฬาที่จะลงแข่งขันในเกมต่อไป มันไม่ใช่ใครครับผมเอง แล้วคนอื่นก็มีแต่หน้าดีๆลงมีแต่ผมหน้าอะไรก็ไม่รู้ไม่ลงนะฮะอ้าวมานะครับขอฝากให้กับทีมข้างๆต่อเลยนะครับ
ครับผมโอ้โห บอกว่า สนุกสุดมันนะครับดูไฮไลท์กันไปก่อนนะ ว่าต้องบอกว่า เป็นหนึ่งในประเภทกีฬาที่ เราล้วนแล้วแต่เคยผ่านกันมานะครับ การ วิ่งผลัดวิบากแบบนี้ในตอนที่เราเป็นเด็กนะฮะ กีฬาสุดท้ายครับเราจะเข้าสู่ฟุตซอลนะฮะโอ้โหนี่เป็นหนึ่งใน กีฬาหลักของเราวันนี้นะฮะ สิบห้านาทีครึ่งละสิบห้านาทีนะฮะ เดี๋ยวนี้ดู พลังงานของ ทั้งสองทีมนะครับ จะเหลือกันเยอะเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าฟุตซอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้ พลังงานเยอะมากนะครับ ครึ่งละสิบห้านาทีนะครับเล่นกันสองครึ่งนะครับ จริงๆแล้วในกติกาฟุตซอลนะฮะ เวลาเนี่ยจะหยุดทุกๆครั้งที่บอลตายนะครับแต่ว่าด้วยความที่ เราเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นักกีฬาอาชีพนะครับดังนั้นว่าถ้าเกิดหยุดทุกครั้งที่บอลตายเนี่ยโอ้โห เหนื่อยหนักแน่นอนนะครับดังนั้นสิบห้านาทีเวลาจะเดินไปเรื่อยๆนะครับสิบห้านาทีเวลาจะเดินไปเรื่อยๆมาดูกันว่า ฝีไม้ลายมือผ่านบาสเกตบอลมาแล้วนะครับผ่านแบดมินตันมาแล้ว ยิงธนูอีก และเราจะปิดกีฬาหลัก ด้วยฟุตซอลครับคุณโรนโอ้โห เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าบันเทิงทั้งฮอลล์
ครับครับยิงธนูนะฮะ
ฮะ
ตอนนี้มาดูฟุตซอลกันบ้างครับ
ย้ำกติกาอีกทีนึงนะครับเล่นกันสองครึ่งครึ่งละสิบห้านาที เวลาเนี่ยไม่มีหยุดนะครับ เวลารันยาวนะครับแต่จริงๆแล้วในกติกาของฟุตซอลเวลาจะมีหยุดนะฮะเวลาบอลตายอย่างเงี้ยเวลาจะหยุดนะครับแต่ว่าเราไม่ใช่นักกีฬาอาชีพนะครับนะครับเราปล่อยเดินยาวเลยสิบห้านาที
อ่าครับ
นะฮะแล้วกติกาในบางกติกาเนี่ยสำหรับฟุตซอลเนี่ยเขาอาจจะมันจะมีกฎหยุมหยิมมาก
ครับผม
แต่ว่าเราจะลดทอนในบางกติกาลงไป
เพื่อให้การแข่งขันสนุกขึ้น
เพื่อให้การแข่งขันสนุกขึ้นเพราะว่าน้องๆบางคนอาจจะไม่ได้ตามเรื่องฟุตซอลเนาะมันมีกติกาบางอย่างที่อาจจะหยุมหยิมหน่อย
ครับ ครับ ได้ครับ
อย่างเช่นฝ่ายรุกเนี่ยถ้าคืนกลับมาที่ผู้รักษาประตูนะครับ ถ้ายังอยู่ใน play ของตัวเองคืนได้ครั้งเดียว
ครับผม
คืนครั้งที่สองนี่ไม่ได้อันนี้คือกติกาจริง
อ่า อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าในกติกาที่เราเล่นก็จะคืนก็คืนไปว่าง่ายๆทำได้เลยคืนได้เลย
ทำทำได้เลย ครับผม เราไม่จุกจิกยุบยิบขนาดนั้นนะครับ
นะฮะ
อ่าเริ่มวอร์มนะฮะทางด้านของ พิงค์ทันเดอร์นะครับ
แล้วบอกน้องๆแล้ววันนี้เรามีผู้รักษาประตูรับเชิญด้วยนะ
เอาละฮะ
อ่าเพื่อให้น้องๆทุกคนได้เล่น outfield กันหมด
ครับ
เรามีผู้รักษาประตูตัวจริงเสียงจริง
อ๋อที่
มา ช่วยเล่นเกมรับให้
เล่นฟุตซอลอยู่แล้วนะครับ